สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Pokken Tournament แล้วโปเกมอนที่ผมใบ้เอาไว้เป็นโปเกมอนหมัดเนี่ย ก็คือหมัดของมิวทูครับ ไฟพัน ไอพัน Thunder Punch นะครับ แล้วก็มี Drain Punch ด้วย หลอกได้ดีจริงๆ
サポートセットを選んだ。どんな相手と戦えるかな。
ก็เป็นตัวละครที่ผมถนัดที่สุดเลยนะครับในตอนนี้ ก็เผลอๆลิซดอนน่าจะแซงแล้วล่ะ <laughs> นี่แบบลืมเทคนิคการเล่นมิวทูไปเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ใน rank match นะครับ ก็คิดว่ามิวทูนี่แหละต้องลง rank match ตัวอื่นคงลงไม่ไหว ตอนแรกว่าตอนแรกว่าจะเล่น Shadow มิวทูนะ แต่ว่าไม่ไม่เอาดีกว่า <laughs> อ้าวเจอแล้วนะครับ มางั้นเรามาดูกันครับว่าเจอกับใครครับ เจอกับ Shadow มิวทูครับ โอ้โห เพิ่งพูดตะกี้หยกๆเลย บี ห้า ครับ สถิติค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ชื่อนี้เหมือนเคยเจอมาก่อนนะ แต่จำไม่ได้ว่าเจอในนาม Shadow มิวทูหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องสำรวจก่อนนะครับว่า Shadow มิวทูคนนี้จะค่อนข้างจะเน้นไปที่กดปุ่มอะไร อ่าเรามาดูครับรอบแรกครับ ปาไปก่อนครับ Icicle Crash ยังไง Icicle Crash อีกทีนึงกระโดดตามมาเหรอ ตีปกติครับ เออ อืม ลงมาจับครับ อืม จับไม่ได้โดนเจาะยางล่างแล้วตามด้วยไซสไตล์ครับ โอ้โห เป็น combo เลยครับ ยังไงต่อครับ กันก่อนครับ Thunder มากันได้ ตีปกติเข้ามา อืมโอ้โห ผมนึกว่าเขาจะหยุดครับ ไม่หยุดครับเขาตีต่อ โอ้โห แล้วแดงเข้ามาจับต่อครับ อืมเดาถูกมากครับ Shadow มิวทูคนนี้ ยังไงจะตีป่ะ โอ้ไม่ตีครับเขาเบรกครับเขาแดงเข้ามาจับอีกรอบหนึ่งยังไงยังไงโหแปลงครับ Mega Shadow มิวทู เอ็กซ์นี่เลยงัดขึ้นครับ ดอกขึ้นแล้วตามด้วยไฟพัน ไอพัน Thunder Punch อ่ายังไง อีบุยครับเพิ่มเลือดและเพิ่มพลังโจมตีครับ เขาใช้ Dark Nova ครับ เอาเว้นครับ โอ้โห ผมเผลอปล่อยกาครับ นึกว่าไม่ถึง อืม ลืมไปเลยว่ามันไกลมากๆครับ Dark Nova เนี่ย โดนเข้าไปเต็มๆครับ ตายหรือเปล่าเนี่ย ตายครับ ไม่รอดครับ เอาแย่แล้วงานนี้ โอ้ไม่น่าปล่อยกาเลยครับเนี่ย อ่างั้นผมมา เดี๋ยวต้องแก้มือหน่อยแล้วอ่ามาต่อที่รอบที่สองครับ ใช้อีวุยเหมือนเดิมครับปา Icicle Crash ไปครับ Thunder มากันได้ ดาบสองท่ามาเหรอ นี่ตีปกติครับ หยุดก่อนหยุดก่อนเคาน์เตอร์มาเหรอ นี่นะสวนกลับไปเลย เออ
生命ゲージはまだ半分。
ลงมา นี่เนี่ย barrier และ Confusion โอ้โหกันได้ครับ แล้วก็สวนด้วยเคาน์เตอร์ครับ กระโดดครับ พุ่งลงไปไม่ถึงครับ เคาน์เตอร์สวนกลับไป แล้วก็ Psycho Cut กันได้เหรอ เคาน์เตอร์อีกทีนึง Psycho Cut อ่า ยังไง แดกเข้าไปครับ จับ จับไม่ได้ โอ้โห โดนเจาะยางข้างล่างแล้วตามที่เซนเฮดบาร์ครับ ของชาโดมิทู จับอะไรจับไม่ถึงเพื่อน นี่ Focus Blast เข้าไปจะ anti-air เหรอ จับครับ อ่า โดนสักทีนึง เรียบร้อยครับ โหเกือบไปแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้เขายังมีเกจ Shadow มีทูเต็มอยู่เลยนะครับเพราะว่ารอบสองเมื่อกี้เขาไม่แปลงเลย อ่ามาต่อที่ final round ครับ ปาไอซุแคไปโอ้โหก็ฟามาเลยครับแล้วก็ตีปกติเข้ามา อืมอะไรนี่เห็นทุกทีจะจับนี่ Psycho Cut เข้าไป ขอแปลงครับ Shadow มี ทู เอ็ก ครับโอ้โห barrier แตกเลยนี่ชนกันชนกัน ยังไงยังไงอ้าว Dark Nova มาอืมไม่พลาดแล้วเว้ย นี่พุ่งไปโอ้โหกันทันกันทันทันเดอร์พันครับโอ้ไม่ถึงครับโดนทิ่มลงมาครับ อะไรตีอะไรใส่ไซส์สุดกับไปครับ เออ
相手を吹っ飛ばすと
แล้วก็ไฟสปริงดักเอาไว้แล้วตามด้วยอีวุยครับเพิ่มเลือดและเพิ่มแรงโจมตีครับตีปกติเข้าไปหยุดก่อนจับครับเออตาม step ว่าต้องเคาน์เตอร์ Psycho Cut เบรกก่อน Psycho Cut อีกทีหนึ่งครับได้หรือเปล่าได้แน่นอนนี่ฟาดไปทีหนึ่งครับเรียบร้อยครับ เกมนี้ก็เป็นของมิวทูนะครับเกมแรกก็ win ไปก่อนแล้ว บวกห้าสิบอืม
どうだった？
แต่ก่อนนี่บวกร้อยหนึ่งนะ ทีนี้แบบ B พอพอเราสู้กับ บี ห้า อย่างเงี้ยเรา บี สอง ใช่ป่ะแบบมันขึ้นน้อยมากอ่างั้นเรามาดูที่คู่ต่อไปกันเลยครับ โอเคเราเจอแล้วครับ มาดูกันว่าเราเจอโปเกมอนตัวอะไรครับ เจอกับเชนเดลัวครับโคมไฟนรก บี สอง โอ้เฮ้ยวันนี้มาเจอแบบ เข้มๆทั้งนั้นเลยวะ <laughs> เข้มจริงๆนะผมนับว่า สองพัน กว่าแมตช์ขึ้นนี่คือแบบว่า เล่นหนักมากนี่นี่ผมเล่น rank match ประมาณ หนึ่งพัน กว่าแมตช์เองนะ จะไปหนักที่ friendly match มากกว่าเพราะว่าเล่น เล่นกับโนไม้ไง อ่ะงั้นเรามาดูครับรอบนี้ครับเจอโคมไฟจะรอดหรือเปล่า
いつも通りやれば
อุ้ยหลบได้แดดก่อนนะนะอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวบีมาเติมอ่ะอ่ะหลบเบรกก่อนเบรกก่อนจะทำนี่นะตีปกติเข้าไป ลงมาจับครับเออ ลดไปแล้วครึ่งหลอดยังไงต่อจะดูตีปกติครับเออ โอ้ยอืมเขาดักเคาน์เตอร์ครับนึกว่าเขาจะใช้อย่างอื่นอืมโดนขุดด้านล่างครับ anti-air ซ้ำอีกทีหนึ่ง โอ้โห smoke ครับถ้า smoke นี่เจาะเคาน์เตอร์แตกเลยครับเนี่ยอืมแล้วก็ beam ซ้ำครับ defense ลดอีกต่างหากอืม beam มากันได้ครับใช้เก็กโคกาชิระยิงน้ำเข้าไปสร้างโอกาสเข้าใกล้ครับอืมติดลูกไฟครับ บีมาแล้วนี่แน่จังหวะเลยช่องว่างอย่างนี้ ตีเข้าไป
だいぶ時間が経過したよ。
อืมอะไรอะไรจะทุบขุดเหรอ อือหือจะจับจับไม่ได้ตัว smoke โอ้โห smoke มันดักข้างหน้ามันมีมันมันยังมีควันอยู่ครับเนี่ย อืม เข้ามาสิโอ้ยังมีอีกทีนึงเหรอ โอ้เมื่อกี้กำลังจะจับครับโดนคลีเลยเมื่อกี้โอ้โห ผมได้ไปข้างหลังพอดีครับแล้วเขาก็เฮกดักเอาไว้อะ แบบถอยหลังมาพอดีปุ๊บโดนเลย
手強い相手だね。
อืมฉลาดมากครับ
次はサポートを変える
มาต่อที่รอบที่สองครับ
自分のポケモンを信じて頑張ってみて。
ดีมากันได้ ยังไงยังไงนี่นะช่องว่างตีเข้าไป
半分か。
เอ๊ะเอ๊ะไซโคคัท เอ้ยโอ้ยกดไม่ทันครับตะกี้จะ Thunder Punch ทิ้งลงไปกันได้ยังไง เคาน์เตอร์จังหวะนี้ละไม่จับ จับไม่ได้ครับ เขาเจาะล่างมา Focus Blast เข้าไปกันได้ใช้เกโกกาชิระก็ยิงน้ำเข้าไปยังไงไซโคคัดเข้าไปเอ้ยแถมน้ำอีกทีนึง จะ combo ต่อไม่ได้ครับไม่นึกว่าจะติด wall เขาใช้ ซี จี Burst ครับแปลงมาแล้ว เอาละเรียกตัว support มาชื่ออะไรวะอืม Focus Blast เข้าไป อือโดน beam ครับ อ่ะอ่ะโอ้ยเกือบโดน Hex แล้วตะกี้ ยังไงนะอ่ะอ่ะนี่แน่ทันโอ้ยไม่เข้าเขาเขาแปลง ซี จี Burst อยู่ลืมไปเลยครับ แบบมันจะไม่ติดชะงักครับแล้วเขาก็เสียท่าไม่ตายไปแล้ว Focus Blast เข้าไปอ้าวโดนไปปลาย Hyper Beam โอ้โหไม่ทันครับโดน beam ก่อน จังหวะนี้แหละเคาน์เตอร์ใช่ไหมนี่นะ Psycho Cut เรียบร้อยครับเกมที่สองครับ หนึ่งเท่าแล้ว
次がファイナルラウンド。
เกโกกาชิระนี่แหละเหมาะสุดแล้วถ้าเกิดสู้พวกโจมตีระยะไกลอย่างเงี้ย มาต่อที่ final round ครับ นี่แน่ออกก่อนจับครับเออตาม step เราอืม ใช้เกโกกาชิระก็ยิงน้ำหลอกล่อไว้ก่อน ยังไงยังไงอืมสอยอย่างเงี้ยเสร็จครับ Thunder Punch นี่ combo ต่อแล้วก็ Thunder โอ้ไม่ทันครับ ทิ่มลงไปอู้จะเคาน์เตอร์ไม่ได้ครับโดนทุบลงครับ ไปสไตล์ครับนี่ anti-air เหรอ ยิงอืม เฮ้ยไม่น่า ลงมา barrier ก็เต็มพันครับเออ เต็มเต็มครับชะงักอย่างนี้ก็จับต่อครับ เรียบร้อยครับอย่างนี้ ในรอบนี้นะครับมิวทูก็เป็นฝ่ายชนะนะครับโอ้ได้มาร้อยหนึ่งครับนี่ต้องยกประมาณนี้ได้ร้อยหนึ่ง ไม่ใช่แบบต่ำกว่านั้น <laughs> เออบวกร้อยหนึ่งค่อยโอเคหน่อย มาดูกันที่คู่ที่สามกันเลยครับ มาแล้วครับคู่ที่สามครับ รอบที่สามครับเจอกับ ปิกาจูมวยปล้ำครับโอ้ปิกาจูหน้ากากนะครับ บี สาม อืมประวัติพอๆกับเราเลยครับเนี่ย วันนี้เราจะไม่เล่นกันทั้งหมดห้าแมตช์แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ผมถนัดระดับหนึ่ง ก็อยากเล่นให้นานหน่อย
バトル前ってワクワクするよね。
ปิกาจูไปปั้มนี่จากที่เคยเจอการเล่นนะฮะที่เราเล่นดิจิตอลนี่แบบ ถือว่าเก่งเลยทีเดียวมาหรือคนนี้เคยเจอมาก่อนนะ ยิงยิงไหมครับยิงไปอ้าวเตะพลาดมาเสร็จครับโอ้โหเขาการทันครับยังไงยังไง barrier confusion โอ้โหโดนเคาน์เตอร์สุกมาครับ อืมโอ้โหโดน anti-air ครับโอ้ Sand Attack เขาตามด้วยก้นกระแทกแล้ว combo ต่อครับแล้วปิดด้วย Electro Web ครับลด speed ของผม นี่แน่ไฟตายครับเออเขาอุ้ยลืมกด เอ อีกทีหนึ่งครับเนี่ยจับครับอ่าได้อยู่ อืม แล้วก็ Fire Spin ยังไง Barrier Drain Punch ไม่ได้ครับ เคาน์เตอร์สุกไปเออ เดินขึ้นมา Barrier Drain Punch อือหือจะตีปกติไม่ได้ครับโดนไวช้าครับมันทะลุทุกสิ่งเลย โอ้ stunner เข้ามาครับ โอ้โหเขา double team ครับหลอกครับคิดว่าจะ quick attack ครับไม่ใช่ครับเขา cancel ครับแล้วก็จับ แล้วเขาก็แปลงครับ ซี จี Burst ครับใส่ใส่เข้าไปโอ้โหติดเคาน์เตอร์ครับ อือหือติด wall แล้วอย่างนี้โอ้จบการครับอย่างนี้ อืมโดน side kick เข้ามาเต็มหน้าครับ เหลือเหลือหนึ่งครับยังเหลืออยู่ แต่จะพลิกหรือเปล่าครับโอ้โหอิโมก้าดักเอาไว้ครับ Flying Press ไม่ถึงครับ อืมจะเคาน์เตอร์ก็ตะกี้โดนจับครับเขารู้ครับว่าผมจะกัน โอ้เรียบร้อยครับ ปิกาจูไม่ปังครับนำไปก่อนครับหนึ่งศูนย์
サポートを変更して攻め方を
งานช้างเลยทีเดียวครับ มาตอนที่รอบที่สองครับ อืมยังไงดีกระโดดเปล่าเออเออ double team เหรอ Fire Spin ดักเอาไว้ครับโอ้โหเอ้ยอืมโอ้ยได้อยู่ครับเออ Fire Spin ยังอยู่ครับ เพราะโกะมันไม่ล้าง Fire Spin ให้นี่งัดขึ้นครับอะไรอะไรโอ้โหเขาเด้งกับ wall ครับ เพิ่ม defense ครับแล้วก็เข้ามาจับต่อ ลด speed อีกนี่นะใส่ไซส์สุดเข้าไป อืม แล้วก็ Fire Spin ใช้อีวุยครับเพิ่มเลือดเพิ่มมันโจมตีครับแล้วก็ Hyper Beam ซ้ำอีกทีนึงครับลดเลือดไปก่อนยิงเข้าไปนี่เนี่ยอะไร double team อะไรอืมมองเห็นมองเห็น แยกล่างก็ไม่ช่วยอืมยังไง ทีมลงไปอุ้ย เคาน์เตอร์มาแล้วจับครับโอ้ยโดน uppercut ครับก้นก็ได้เข้ามาแล้วตามด้วย Electro Wave ครับลด speed อีกแล้ว ตะกี้เพิ่งหมดไป Barrier Confusion โอ้โหโดนเคาน์เตอร์สุกมาครับโอ้จะรอดไหมเนี่ย เขาใช้ ซี จี Burst ครับงานอีกแล้วงานมาอีกแล้วตีโปรตีเข้าไปเออ ตายไหมไม่ตายครับเหลือยี่สิบ Psycho Cut Psycho Cut เออโอ้ยหนึ่งเท่าแล้วอืม เธอใครโดนชุดหนึ่งนี่คือตายเลยนะตะเกีย
最後まで楽しんでいこう。
มาต่อที่ final round ครับ
私の
Psycho Cut เข้าไปอย่าเก็บอย่าเก็บนี่ของเราเว้ยนี่นะโอ้โหเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์อ่ะ Psycho Cut โดนส่งกันมาที่เคาน์เตอร์ก็ uppercut ขึ้น Sand Attack อือหือ combo เลยโอ้โหจะกวาดล่างต่อไม่ได้ Thunder Punch เข้าไปเคาน์เตอร์มากันได้อือหือ
リードされているけど
จัดว่าเด็ดจริงๆโอ้โห Flying Press ซ้ำอีกทีนึงครับ ดิชาร์จโอ้ยเขา cancel ครับตะกี้นี่นะใส่ซ้ายสุดเข้าไปเออสักทีเถอะ อืมอ่ายังไงใช้อีวีครับเพิ่มเลือดและเพิ่มแรงโจมตีก็ Fire Spin ดักเอาไว้ ตีปกติอ่ะ ฟอกโก้เหรอตีถอยหลังก่อนแล้วก็ Hyper Beam ยัดเข้าไปเต็มเต็ม Psycho Cut โอ้เขาแปลงครับ ซี จี Burst ยังไงดีวะเนี่ยชิปชาร์จโอ้โหชิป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  จังหวะนี้ล่ะเอ้ยโอ้ไม่ โอ้ คือตะกี้อ่ะ ตอนที่เขา discharge มารัวๆอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดผมไฟพันได้เนี่ยมันจะสวนได้เว้ยตะกี้แต่ว่า มันไม่ได้อ่ะมันกดท่าไม่ตายมาเลยครับโอ้เมื่อกี้เขา discharge รัวๆเหมือนหลอกเลยอ่ะ อืมลบไปหนึ่งร้อยครับ โอ้ที่เล่นมาตะกี้ไม่ช่วยอะไรเลย
バトルは見ていても面白いね。
อ่า อ่ะงั้นมาต่อกันที่เกมที่สี่เลยครับ โอ้เจอไวมากครับ เจอกับใครครับ เจอกับจูไคครับ เอส ห้า S เลยนะเว้ย เอส ห้า แต่ว่าเขาอยู่ในช่วงที่กำลังจะตกแรงนะเพราะว่าเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าเราจะตกแรงอย่างนี้ใช่ไหมมันจะอยู่ประมาณหนึ่งในสองเขาให้โอกาสแก้ตัวถึงสองครั้งแล้วก็ต้องชนะหนึ่งครั้งถึงจะกลับไปสู่แรงเดิมตอนเนี้ย ถ้าเกิดเขาชนะเนี่ยเขาก็จะไม่ตกแรงครับ ถ้าเกิดเขาแพ้ผมเนี่ยเขาก็จะต้องไปแข่งอีกแมตช์หนึ่งเพื่อวัดอีกทีหนึ่งว่าจะตกหรือไม่ตก
どっちのサポートでいく？
อ่ามาดูครับว่าจูไคคนนี้ เอส ห้า จะเก่งขนาดไหนครับ
感覚で決めてるけどね。
ไทเกโกคาชิระนะ ผมว่าน่าจะเล่นพวกระยะไกลครับโอ้ยโรตอมเหรอ เอามาทำไมวะ อยากรู้จัง Bullet Seed มาอือหือ โอ้ไอ ผมนึกว่าถ้าเวฟของผมมันจะสลัดไอ้ Bullet Seed ได้ครับแทงลงไปครับอืมไซโคคาร์ดเข้าไปโดนลด speed จากโรตอมเนี่ยอืมทะลุไม่เข้าครับ โดนเตะก้านคอแล้วงัดขึ้นครับยังไงต่อครับอืมต่อ combo ครับ loop combo ครับของจูไคหลังมือปิดมา วิ่งตามต่ออือหือจะกำลังจะเคาน์เตอร์เขาก็โดด Leaf Blade ลงมาครับยังไงอืม Giga Drain ไรนี่ไทไซโอ้โหเขา Leaf Blade ครับอืมแล้วก็ Giga Drain จนได้ครับเอาโอ้โหติด wall นี่โอ้ยชิปชิปชิปโอ้ยนี่มัน loop combo นี่ว่ะโอ้โหโดนต่อครับ toxic แซ่ toxic แซ่ โอ้แล้วก็รีซีครับอืมแล้วก็ Giga Drain ครับเขาคิดว่าผมต้องกันอยู่แล้ว โอ้เพราะมันมี resist วางอยู่ข้างล่างเหมือนดักเอาไว้อะ โอ้จบเลยครับรอบแรกครับแบบ
こういう時こそ
ขาดมากขาดจริงๆมาต่อที่รอบที่สองครับ
冷静になろう。
จะชนะเป็นสเก็ปนี่แน่ได้สักทีเถอะเออต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นครับเป็นการบู๊แล้ว ตีไฟพันชิบหายงานงอกโอ้โหช่องว่างครับเป็นแบบ คือเราต่อยมันเป็นเคาน์เตอร์ไงแล้วโดนจับปุ๊บมันเป็นคลีเลย นี่นะไซโคคัทเข้าไปอืมใบไม้ยังอยู่เนี่ยโอ้โหโดนก้านคอเข้าไปครับ หลังมือโอ้โหหลังมือทะลุเข้ามาเลยครับหลังมือแทรกครับแล้วก็งัดขึ้นขึ้นไป โอ้ยยากงานนี้ เอส ห้า ด้วย Bullet Seed มาใบไม้กันได้ครับเคาน์เตอร์ อือหือเขาปาใบไม้แล้วตามด้วย Leaf Blade ครับ ใช้อีวีครับเพิ่มเริ่มเพิ่มโจมตีครับแล้วก็ Hyper Beam เข้าไปกันได้ เขาใช้โรตอมครับโอ้โหดักข้างบนเลยครับแต่เราไม่กระโดดล็อก นี่แต่โอ้โหโดนเคาน์เตอร์โอ้โหแล้วก็โรตอมซ้ำอีกทีนึงก็หลังมือแซ่ครับ อืม Bullet Seed มาครับ ไซโคคัตยังไง นี่โอ้โหก็โดดแซ่มาครับเรียบร้อยครับ โอ้เข้าไม่ได้จริงๆครับสู้ยากมากคนนี้เก่งสุดๆครับ เก่งจริงๆ คือยอมเลยครับยอมจริงๆลบเท่าไหร่ครับเนี่ย เอส ห้า ลบห้าสิบครับ นี่เรากลับไปตรงจุดเริ่มต้นแล้วอะ
見ていても面白い。
ได้มาห้าสิบร้อยหนึ่งแล้วก็ลบร้อยหนึ่งแล้วก็ลบร้อยห้าแล้วก็ลบห้าสิบ มารอบสุดท้ายครับมาดูครับว่าเจอกับใครครับ มาครับเจอแล้วครับ รอบสุดท้ายครับขอบวกเธอเจอกับลูคาริโอครับ เอส ห้า อ้าว เอส ห้า เหรอ เดี๋ยวนะ นี่เองเป็นเพื่อนกันใช่ไหมจะตกแรงเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยจะมาเก็บแรงจากการที่แบบ ไม่ตกแรงจากเราใช่ไหม เห็นเราเป็นไก่ใช่ไหม โอ้ลูคาริโอด้วย
緊張しないで。
ดูดิว่าลูคาริโอคนนี้จะต่างกับโนไม้ขนาดไหน เอส ห้า ด้วยครับเนี่ย อ่ามาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับ
相手の方がランクは上だけど。
วิ่งมาเลยครับอย่างนี้ใส่โคคัสเข้าไปกันได้นี่ช่องว่างครับเตะลงมาอย่างนี้อ่า โดนเข้าไปใส่โคคัสเข้าไปเบกอนเจาะล่างเงี้ย barrier confusion ไม่ถึงครับโดนเคาน์เตอร์มากันได้ ตีในไฟพันไอพัน thunder punch อ่าใส่โคคัสเข้าไปค่อยๆลอยค่อยๆลอย อ่าร้อยหกสิบสอง ยังไงนี่นะโอ้ยไฟพันไม่ถึงครับโดนเจาะยางข้างล่างรันทุบตามด้วยโบนัสครับเขาใช้สุธาจากครับลิโทโดมา อืมอะไรอุ้ยจะสอบชงกับไซไซเอาชิบหายงานงอกครับกดไซไซเพิ่มครับเมื่อกี้โดนจับครับ
いるから気をつけてね。
อือหือ
ちょっと
เขาตามมาต่อฟอสปางครับแล้วก็สอกเข้าไปครับแล้วก็ตามด้วย Extreme Speed ครับโอ้ติดรอตะกี้ โอ้จบกันครับตะกี้แบบอุตส่าห์บุกหนักมาก โดนแบบเป็นชุดเลยครับ มาต่อที่รอบที่สองครับ อืมจะแก้เกมไงวะเนี่ย
信じて頑張ってみて。
ใส่เข้าไปครับ โบลัสเข้ามา barrier เดนพันเข้าไปเคาน์เตอร์โอ้โหบอกเวฟมันเป็นท่าเคาน์เตอร์ที่แบบไกลมากครับรอบตัวโอ้โดนเคาน์เตอร์สุกมาแล้วโบลัสยัดขึ้นครับ แล้วก็ Focus Blast เข้าไปเขาหลบได้โอ้แล้วยิงออร่าเฟียซ้ำกลับมา นี่นะยังไงใส่โคคาเข้าไปไม่ถึงครับ anti-air เหรอนี่ Focus Blast เข้าไปใช้อีวุยครับเพิ่มเรื่องเพิ่มโจมตีครับจับครับอือโดนต่อเข้าไปที่หน้าครับ ด้วยหลังเท้าโอ้โหแล้วก็โดนจับครับเดาถูกอีกต่างหาก จะจับแล้วนี่แทงลงไปครับตีโปตีครับแล้วก็ไซโคคัสเข้าไป เขาไปครับเมกาลูคาริโอครับงานเข้าแล้วอย่างนี้เขาใช้ลิโทโรครับของซึทาจะกันได้โอ้โหออร่าฟีมันกว้างมากจริงๆอะไรนี่นะไซสไตล์สวนกลับไปครับเหลือหกก็สู้นี่นะ ยังไงยังไงไฟสปีดดักเอาไว้ครับแล้วก็ Hyper Beam ซ้ำอีกทีนึงเพื่อลดเลือด พุ่งเข้ามาอย่างนี้บาเรียโอ้ไม่
まずかったね。
โอ้โดนโดน Aura Blast ครับทะลุ barrier เข้ามาครับแตกครับ เรียบร้อยครับคนนี้ก็ ไม่ตกแรงครับ นี่ผมไปช่วยเขาทั้งสองคนเลยเนี่ยเขาให้เขาอยู่ เอส ห้า ทั้งสองคนเลย ลบห้าสิบครับ
ね。
ขาดทุนห้าสิบ
今のは忘れて。
ก็หวังว่าทุกท่านน่าจะเจอกับผู้เล่นเก่งๆจริงๆนะครับ แบบระดับสูงๆครับ ถึงสองคนเลยครับ ทั้งจูไคแล้วก็ลูคาริโอนะครับ
アドバイスは役に
แล้วโปเกมอนตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นโปเกมอนที่มีท่าโจมตีท่าบินนะครับ ใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ